สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel นะคะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะ เอาละอาจารย์กลับมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขออภัยด้วย ขอโทษ หลายๆคนที่รอคอยคลิปพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนะ แต่ว่าเนื่องจากอาจารย์เนี่ยติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็ป่วยนะเกือบเดือนนะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์มีโรคระบบทางเดินหายใจเป็นโรคพื้นฐานหลักของตัวเองอยู่แล้ว เป็นโรคประจำตัวเนาะก็คือไซนัสนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ติดเชื้อโควิด ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยอาจารย์จึงใช้เวลารักษายาวนานกว่าคนอื่นเขานะคะ แล้วก็อาจารย์ต้องทำงานเกี่ยวกับการใช้เสียงอ่ะแล้วก็ใช้ของเรื่องของสติการใช้คำพูดอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเออมันก็สำคัญมากๆกับการที่ต้องดูแลตัวเองให้หายขาดนะคะ เพราะว่างานของอาจารย์เป็นงานที่พยากรณ์ดวงชะตาคนเนาะ มันจะผิดเพี้ยนไม่ได้เลยค่ะ มันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากข้างในออกสู่ภายนอกนะคะ อาจารย์ก็เลยรอคอยให้ตัวเองเนี่ย ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้หายเร็วๆ ยังไงก็ตอนนี้ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ อาจารย์ก็เลยคิดว่าต้องทำคลิปเดือนกรกฎาคมแล้วล่ะนะคะ ก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไตรมาสที่สามของปีนะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ว่าไปแล้วก็เร็วมากเลยนะคะ ปีปีหนึ่งตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาสู่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะ แป๊บเดียวเดือนเจ็ดแล้วนะคะ เดือนกรกฎาคม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม จนถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีกันตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ทีนี้ในด้านของดวงชะตาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของดวงดาวที่โคจรอยู่บนฟากฟ้าเนี่ยนะคะ จะส่งผลอะไรต่อแต่ละลัคนาแต่ละราศีบ้างนะ อาจารย์จะพูดถึงในลักษณะของภาพรวมก่อน เพื่อจะได้ดูภาพรวมดวงชะตาทั้งหมดนะ เสียงอาจารย์จะค่อนข้างจะอู้อี้นะ จริงๆแล้วอาจารย์เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอาจารย์ต้องล้างจมูกนะคะ ต้องล้างจมูกด้วยน้ำเกลืออยู่ตลอด เพราะว่าป้องกันไซนัสเนาะ มันก็เลยทำให้เสียงมันอู้อี้นิดนึงนะคะ ก็ทนทนฟังไปก่อนนะ <laughs> บางคนบอกว่าอาจารย์เสียงแบบนี้ก็เซ็กซี่ดีนะ อาจารย์มองว่ามันมันอู้อี้นะ มันรำคาญนิดนึง แต่เอาล่ะ ยังไงก็ตาม เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของดวงดาวก่อนนะคะ จะเห็นว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดาวส่วนใหญ่ก็ยังโคจรแต่ว่าเริ่มจะมีการกระจายตัวแล้วนะคะ ดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภก็ยังคงอยู่ในราศีเมษธาตุไฟนะ แล้วก็ดาวพฤหัสดวงนี้นะเป็นดาวที่ส่งพลังงานเรื่องของโชคลาภการขยายการทำให้เกิดผลเนี่ยเขากำลังจะเดินถอยหลังนะคะทุกคนเขากำลังจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมก็คือสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้จริงๆแล้วปรากฏการณ์ของดาวที่ retrograde เนี่ยหรือว่าเดินถอยหลังเนี่ยก็จะเกิดขึ้นทุกๆปีอยู่แล้วนะทีนี้เวลาที่ดวงดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนคนเพี้ยนอะนะคะเหมือนคนที่เดินถอยหลังก็จะเพี้ยนนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสเดินถอยหลังตั้งแต่ สิ้นเดือนกรกฎาคมจนถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะก็จะส่งผลในเรื่องของพลังงานทีนี้จะส่งผลในรูปแบบไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละดวงแต่ละเดือนนะคะว่าดวงดาวดวงอื่นส่งทำมุมส่งผลไหมนะแล้วก็ ในเรื่องราวของพื้นดวงแต่ละคนด้วยแต่พอพฤหัสถอยหลังเนี่ยเรื่องของพลังงานโชคลาภในบางคนอาจจะได้เข้ามาช้าหน่อยนะหรือมีเรื่องราวจากอดีตย้อนกลับมาให้คุณต้องแก้ไขต้องเกี่ยวข้องนะคะแต่บางคนก็ถือเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวกรรมดีจากอดีตที่ได้ทำเอาไว้นะคะขึ้นมาเช่นกันล่ะทีนี้ปรากฏการณ์ในเดือนกรกฎาคมนะจุลายนะคะตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมนะดาวพลังงานสองดวงที่จะมีการย้ายราศีนะคะก็คือดาวพุธดวงนี้เข้าไปอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำนะดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับการสื่อสารนวัตกรรมเทคโนโลยีความคิดนะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำจะส่งผลให้เราเนี่ยจะมีความลึกซึ้งเราจะใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับความคิดละเพราะกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำเจ้าราศีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์จะชัดมาก ในเดือนกรกฎาคมนี้หลายๆราศีหลายๆคนก็จะมีความคิดที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์การใช้คำพูดความคิดการรับข้อมูลในบางคนจะมีความลึกซึ้งกว่าปกตินะคะจะมีสัญชาตญาณมากขึ้นในการเข้าใจความคิดของคนในการเข้าใจความรู้สึกคนโดยเฉพาะพวกลัคนาราศีธาตุไฟอย่างเช่นเมษ ธนูสิงห์เป็นพวกที่อาจจะรับรู้พลังงานของความรู้สึกหรืออารมณ์ความนึกคิดได้ได้ที่ค่อนข้างที่จะช้ากว่าราศีอื่นนะพอดาวพุธเข้าไปในราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณอาจจะมีการรับรู้ถึงอารมณ์ของคนรอบข้างความรู้สึกมากขึ้นคือความคิดของคุณจะมีสีตามอารมณ์นั้นๆมากขึ้นน่ะนะคะซึ่งถ้าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีการตั้งเป้าหมายหรือการการสร้างฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมุ่งหมายให้มันชัดเจนเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมอาจารย์มองว่าทำได้ล่ะแต่ว่าอาจจะต้องเอ่อจริงๆแล้วทางโหราศาสตร์เขาบอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับการตั้งเป้าหมายเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องซะมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะรอให้พลังงานของดาวพุธเนี่ยมีการย้ายราศีก่อนซึ่งเขาจะย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งนะฮะดาวพุธเนี่ย ก็อยู่ในช่วงของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะก็คือให้ผ่านหลังจาก สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคมไปแล้วนะในลักษณะของอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความคิดก็จะเบาบางลงเพราะว่าเวลาดาวพุธย้ายเข้าราศีสิงห์ตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะส่งผลในลักษณะของพลังงานที่มุ่งมั่นชัดเจนขึ้นเพราะสิงห์คือพลังงานความมุ่งมั่นไงราศีสิงห์คือพลังงานของความคิดใหญ่ความตั้งใจใหญ่การโฟกัสเป้าหมายนะคะที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะที่ไม่ใช่แค่พูดละแต่เป็นการตั้งใจลงมือทำการโน้มน้าวจะเกิดขึ้นได้ดีมากๆหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเอาละไม่เป็นไรมันไม่ใช่เป็นข้อเสียนะคะแต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นจริงจังอยากจะทำการใหญ่ว่างั้นอยากจะคิดอะไรที่มันใหญ่ๆอาจารย์อยากจะให้รอหลังจากสิบเก้ากรกฎาคมไปก่อนนะคะก็จะดีกว่ามากๆทีนี้เนี่ยนอกจากดาวพุธแล้วดาวอังคารดวงนี้ ก็ย้ายพลังงานเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดินอังคารเป็นพลังงานของธาตุไฟย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดินจริงๆแล้วมันก็จะส่งผลให้เรามีความมุ่งมั่นนะนะพฤษภคือกระทิงอยู่แล้วเป็นราศีของความมุ่งมั่นดื้อรั้นเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วนะคะเวลาที่ดาวอังคารดาวพลังงานที่เป็นพลังงานความมุ่งมั่นย้ายเข้ามาอยู่เลยทำให้คุณเนี่ยมีความเด็ดเดี่ยวดื้อรั้นมากยิ่งขึ้นนะอืมแต่มันก็ยังดีกว่า การขุนหันพันแล่นที่มากกว่าตอนที่ดาวอังคารอยู่ในราศีเมษที่ผ่านมาดาวอังคารเดือนที่แล้วดาวอังคารอยู่ในราศีเมษหลายๆราศีมีความหุนหันพลันแล่นใจร้อนรีบๆตัดสินใจรีบๆทำนะเอาล่ะในเดือนกรกฎาคมนี้อังคารย้ายเข้าในพฤษภหลายๆคนก็จะมีความมุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความนิ่งในการตัดสินใจไม่หุนหันพลันแล่นนะคะแล้วก็คุณก็จะมีความอดทนที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอ่ะเป็นสีน้ำเงินละกันทีนี้เนี่ยวันที่สิบสามนะคะสิบสามกรกฎาคมก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฟูมูลนะฟูมูลดาวอาทิตย์นะคะ เล็ง กับดาวจันทร์ฟูมูลนะเกิดฟูมูลขึ้นในราศีมังกรฟูมูลก็คือการที่เหมือนที่อาจารย์พูดว่าเหมือนเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอะเราจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะคะในกล่องกล่องนั้นว่ามันจะเจออะไรมันจะมีอะไรเกิดขึ้นทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ค่อยจะมาแจกแจงให้ฟังแต่ละราศีว่าฟูมูลนิวมูลครั้งนี้ในเดือนนี้จะไปเจอกับเรื่องอะไรนะคะแต่ฟูมูลครั้งนี้อาจารย์จะบอกว่าเรียกว่า supermoon ดีกว่านะ supermoon ก็คือโอ้โหพลังงานดวงจันทร์ที่ส่องสว่างมากๆนะคะเรียกว่าอาจจะเป็น the last gate of the year ก็ได้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ illuminate อะ illuminate คือการส่องสว่างสุดๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะเขาบอกนะคะเพราะฉะนั้นเป็นครั้งที่สองของปีแล้วที่เกิด Supermoon พระจันทร์ขนาดใหญ่พลังงานค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะทีนี้ต้องมาดูว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรกับคนแต่ละราศีนะคะ full moon ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมพอดีเป๊ะซึ่งจะบอกว่าเป็นวันเกิดอาจารย์นะ <laughs> เป็นวันเกิดของอาจารย์ด้วยนะคะ สิบสาม กรกฎาคม แล้วเนี่ยเนี่ยเหมือนกับ จักรวาลต้องการจะเตือนเนาะมันใกล้จะถึงมันเป็นการ shift energy ของดาวอาทิตย์ที่กำลังจะกลับมาวนทับตัวเองนะคะกำลังจะถึงวันเกิดอาจารย์ไงอาจารย์ก็เลยป่วยต้อนรับวันเกิดซะก่อนนะคะมันเป็นพลังงานของการ return การย้อนกลับนะอาทิตย์กลับเข้าในบ้านตัวเองนะฮะเนี่ยอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎเรียบร้อยตอนเนี้ยอาจารย์ก็เลยป่วยก็หลายๆราศีเวลาที่จะก่อนถึงวันเกิดตัวเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็ดูแลระมัดระวังนะคะทีนี้ สิบสาม กรกฎาคมเกิดฟูลมูนขึ้นพระจันทร์เอ่อพระจันทร์เนี่ยจะส่องสว่างสุดๆเนาะ supermoon นะบางคนก็เรียกว่า thunder moon นะหรือว่า buck moon นะ buck moon ก็เกิดจากเขาของกวางตัวผู้อ่ะจะเป็นเขาของกวางตัวผู้เรียกว่า buck นะคะมันเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของทาง Western ของทางฝรั่งนะแล้วก็ มันเป็นการบ่งบอกว่าฤดูร้อนนะการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวของฝรั่งนะของโหราศาสตร์ตะวันตกซึ่งก็หมายถึงว่าพระจันทร์เนี่ยฉายแสงคุณจะรับพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งในคืนคืนนี้ก็เหมาะกับการทำ manifest นะ manifestation คือการขอพร การที่เราตั้งเป้าหมายกับจิตใต้สำนึกตัวเราแล้วก็ปรารถนาให้มันมันเป็นจริงหรือบางคนอาจจะทำ self talk นะการพูดกับตัวเองนะอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า affirmation ก็ได้นะคะการทำ affirmation คือการพูดตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกของตัวเองก็ดีเหมือนกันในคืนวันที่สิบสามกรกฎาคมนะ หลังจากนั้นในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะดาวศุกร์นี่พลังงานของดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินและความรักก็จะมีการย้ายราศีนะคะ shift energy shift พลังงานเข้าสู่ราศีกรกฎเหมือนกันดาวศุกร์เป็นดาวพลังงานและความรักในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม มีการย้ายเวลาดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธาตุน้ำมันก็จะทำให้เรา sentimental ในความสัมพันธ์มากขึ้นรักมากขึ้นอบอุ่นใจมากขึ้นอ่อนโยนในความสัมพันธ์มากขึ้นมีความรู้สึกดีมากขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าแต่ละราศีเนี่ยดาวศุกร์ของคุณอยู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะแล้วมันก็จะส่งผลกับคุณในเรื่องนั้นๆนะทีนี้หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะมีการเปลี่ยนพลังงานของดาวอาทิตย์และนะฮะยี่สิบสองกรกฎาคมเข้าสู่ราศีสิงห์พลังงานก็จะเฉิดฉาย ฉายแสงเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะอาจารย์เลยบอกว่าหลายๆคนที่เป็นพลังงานราศีธาตุไฟหรือธาตุใดๆก็แล้วแต่นะถ้าจะให้ส่งผลที่ดีในเรื่องของความมุ่งมั่นพลังงานที่สุดๆนะฮะอาจจะต้องเป็นในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าในราศีสิงห์แล้วก็คือหลังจากยี่สิบสองกรกฎาคมไปแล้วและยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะในเรือนเอ่อราศีสิงห์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็จะเกิด New Moon นะ พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเกิดขึ้นนะคะ New Moon ในครั้งนี้ก็คือการเริ่มต้นเกิดที่ ห้า องศาราศีสิงห์ เป็นการเริ่มต้นพลังงานใหม่ๆ energy ใหม่ๆนะ เดี๋ยวจะมาเกิด New Moon กับใครในเรือนราศี เอ่อ ในเรือนอะไร เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อไปในลักษณะของแต่ละราศีแล้วกันนะ อาจารย์จะบอกว่าตอนนี้ดาวเสาร์เขามีการ retrograde อยู่ก็คือเดินถอยหลังอยู่นะ ดาวเสาร์ก็ยังคงอยู่ในราศีกุมมีการเดินถอยหลัง หลายๆราศีเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับนำสิ่งเก่าๆ ได้กลับไปย้อนแก้ไขพลังงานเก่าๆ ปมจากอดีตย้อนกลับคืนมานะ เนปจูนเขาเดินถอยหลังอยู่แล้วนะคะ ดาวเสาร์ก็เดินถอยหลังถึงสิ้นเดือนประมาณ ยี่สิบสาม ตุลาคมละนะ ทีนี้ดาวพฤหัสกำลังจะเดินถอยหลังเมื่อกี้อาจารย์บอก เดี๋ยวพอดาวต่างๆมาเดินถอยหลังหมดแล้ว พฤหัสเสาร์เนปจูนพลูโตเดินถอยหลังอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้จักรวาลมีการเดินถอยหลังเคลื่อนที่นะ พลังงานต่างๆจะไหลไปสู่อดีตนะคะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรรม กามา คามิกนะคะ จะส่งผลกับตัวของคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนหลังจากนี้ เอาละคนทำกรรมดีไว้ได้รับการเก็บเกี่ยว คนทำกรรมชั่วถึงเวลาที่จะต้องชดใช้กันละนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูนะ เดี๋ยวต้องมาดูในพลังงานแต่ละดวงนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องของการเงินนะคะ ของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคมดูสิ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในเรือนที่แปดนะคะ ซึ่งเป็นเรือนการเงินที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านของคุณนะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันนะ ในช่วงตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคม คุณมีเกณฑ์ของการได้รับเงินก้อนนะ เงินตกเบิก เงินคืนประกันอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่อาจารย์เคยพูดไปแล้วในคลิปของเดือนพฤษภาคมนะคะ มีเกณฑ์การได้รับสิ่งนั้นเข้ามาแน่นอน คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่เป็นการบริหารการดูแลเงินชาวบ้าน ก็จะได้รับผลดีด้วยเช่นกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยดาวพฤหัสเขาทำมุมสแควร์กับดาวพุธ ซึ่งอยู่ในราศีกรกฎ อาจารย์บอกแล้วว่าดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ เป็นดาวเอ่อเป็นดาวเกี่ยวกับความคิด เป็นเดียวเป็นดาวเกี่ยวกับการสื่อสารเอกสารเนาะ เขาทำมุมสแควร์กับดาวพฤหัสอยู่ แสดงว่าในลักษณะมันไม่ได้เลวร้ายมากๆนะคะ แต่ว่าการคิดใหญ่จะต้องละเอียดรอบคอบนะคะ ในด้านการการยิ่งยิ่งเกี่ยวข้องกับการเงินที่คุณบริหารหรือคุณทำยิ่งต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ รับฟังคนอื่นเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการมีปัญหาการประทะกัน อันนี้มีความสำคัญมากๆ ทีนี้ในด้านของการงานนะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปในเรือนที่ สิบเอ็ด นะคะ บ่งบอกในลักษณะของเสน่ห์ของคุณที่จะมีต่อสังคมเพื่อนฝูง นะหรือสังคมที่คุณอยู่นะคะเสน่ห์ตรงนี้จะส่งผลที่ดีกับคุณมากๆในเรื่องของการงานนะทำให้คนอยากจะช่วยเหลืออุปถัมภ์การขอความช่วยเหลือและได้ผลตอบแทนที่ดีมาก็จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ได้เช่นกันนะคะประกอบกับฟูลมูนนะพระจันทร์เต็มดวงที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้แล้วเกิดในเรือนที่ห้าเกี่ยวข้องกับการงานที่ไปเกี่ยวข้องกับลักษณะงานที่ใช้การครีเอทีฟนะงานที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงความสนุกสนานนะหรือการสังสรรค์ต่างๆจะได้รับผลดีนะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะการดูแลเด็กหรือว่าเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็จะได้รับผลดีผลตอบแทนกลับมาที่ดีด้วยเช่นกันในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะเจ้าดาวศุกร์เป็นดาวความรักความสัมพันธ์ที่ย้ายเข้าไปในเรือนที่สิบเอ็ดนะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้อาจจะเป็นได้แค่เพื่อนก็ได้นะคะถ้าเกิดคุณ มีการถูกใจใครเพิ่มอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนอาจจะเจอกันคบกันคุณนึกว่าเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักแต่ว่าเขาอาจจะมองคุณว่าเป็นแค่เพื่อนนะแต่การกระทำหรือการแสดงออกในสมัยนี้มันมักจะย้อนแย้งกันนะเพราะว่าด้วยเนื่องจากสภาพสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนะสื่อโซเชียลที่มีการ เร่งเร้าอะไรต่างๆทำให้คนเนี่ยมีตรรกะความคิดที่ไม่มีลิมิตไม่มีกรอบนะคะเพราะฉะนั้นอย่าได้ยึดติดกับความสัมพันธ์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเลยนะคะทุกสิ่งอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมด ในลักษณะของความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนโสดถามอาจารย์ว่ามีเกณฑ์เจอคู่หรือเจอคนที่ดีเข้ามาไหมนะอาจารย์ก็จะบอกว่ามีเกณฑ์ของการเจอถ้าคุณจะเจอได้ก็จะเป็นลักษณะของต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมหรือเป็นคนที่มีตำหนินะเป็นคนต่างชาติอาวุโสกว่าสูงอายุมากกว่าคุณโตมากกว่าคุณนะคะเพราะไพ่ก็ขึ้นมาทั้งหกคทาและก็ The Emperor นะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของดวงดาวก็คือดาวอังคารย้ายเข้าในเรือนที่เก้าของคุณนะก็บ่งบอกได้เช่นกันพลังงานดาวอังคารย้ายเข้าในเรือนที่เก้าก็จะส่งผลในเรื่องของการเกี่ยวกับข้องกับการต่างประเทศนะการเดินทางใดๆก็จะเกี่ยวข้องและก็ส่งผลที่ดีกับคุณในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะเจอคนที่ถูกใจได้มีโอกาสไหมมีนะคะแต่ก็จะเป็นลักษณะของคนที่อายุมากกว่าถึงจะดีคนมีตำหนิคนที่เป็นพ่อม่ายแล้วคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็จะดีนะคะก็จะดีทีนี้ในเรื่องของแฟนมีโอกาสเจอก็เหมือนที่อาจารย์บอกล่ะมันฟูลมูลเกิดขึ้นในเรือนที่ห้าด้วยนะคะก็จะมีโอกาสเจอเช่นกันทีนี้เนี่ยดาวเนปจูนนะคะซึ่งเป็นดาวของปัตตานิก็คือเป็นดาวของดาวประจำ Descendants นะคะลัคนาคู่ของคุณเนี่ยก็เดินถอยหลังอยู่ในเรือนราศีมีนก็คือเรือนที่เจ็ดเรือนคู่ของคุณด้วยเพราะฉะนั้นมีโอกาสของการที่จะเจอความรักเก่าๆความสัมพันธ์ครั้งเก่าย้อนกลับมานะคะโอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเนปจูนมันเดินถอยหลังตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนาละแล้วก็ถอยหลังจนถึงสิ้นปีเนี่ยสี่ธันวาคมละเพราะฉะนั้น ก็ความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆ ก็มีเกณฑ์การจะย้อนกลับมาหาคุณได้ในหลายๆคนนะคะ ทางนี้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของตัวคุณเองด้วยนะ ดาวเสาร์ในเรื่องของสุขภาพ ดาวเสาร์เดินถอยหลังในเรือนที่หกอยู่นะคะ ก็คือในเรือนสุขภาพของคุณก็ระวังโรคเก่าๆนะคะ จะกลับมาย้อนเกิดกับคุณนะ ความเจ็บป่วยอาการเก่าๆ โรคเก่าๆ ที่คุณเคยรักษามันหายไปแล้ว มันอาจจะมีการเกิดย้อนกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ดาวเสาร์ทำมุมสแควร์กับอังคาร มันส่งผลต่อความรุนแรง โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณต้องเดินทางนะ ถ้าคุณต้องเดินทาง คุณต้องมีการท่องเที่ยว หรือคุณทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ อาจารย์อยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของเอ่อสุขภาพ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันได้ พลังงานของดาวเสาร์ที่สแควร์กับดาวอังคารทำให้เกิดการดึงดูดอุบัติเหตุนะคะ accident prone หรือว่าการที่ทำให้ดึงดูดของมีคม เข้าหาคุณได้ก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้นะคะ หรืออาการเจ็บป่วยทางสุขภาพที่เกิดจากของเก่าย้อนกลับเข้ามาเนี่ยต้องระวัง ยิ่งคนที่เดินทางยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปอีก โอเค ทีนี้ในเรื่องของตัวเองเนี่ย ฟูลมูนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นในราศีธาตุดิน เพราะฉะนั้นตัวเองเป็นกันอยู่แล้วนะคะ มันจะได้รับอิทธิพลจากฟูลมูนครั้งนี้แน่นอนนะ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะ คุณจะเห็นอะไรชัดขึ้นในตัวเองด้วยเช่นกันล่ะ แล้วนิวมูนในปลายเดือนอีก สิบสาม กรกฎาคมเกิดฟูลมูนขึ้น พอ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเกิดนิวมูน คือพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่เกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลนะต่อตัวคุณนะ มันเป็นเหมือนกับการที่จักรวาลบอกคุณว่าชาวลัคนาราศีกันเอ๋ย จงเตรียมพร้อมเถอะนะตอนนี้นะ สิ่งที่เขาให้คุณเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นใกล้เคียงแต่ยังไม่ได้ตรงกับคุณตรงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็มาปลุกให้คุณได้ตื่น ให้พร้อมเตรียมรับมือกับเรื่องราวใดๆที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ โดยเฉพาะเป็นลักษณะในเรื่องราวที่ทำให้คุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับทางการเงิน เพราะดาว ดาวศุกร์ก็มีการเดินทาง ตอนนี้ย้ายเข้าสู่กรกฎ อีกเดือนสองเดือนก็ย้ายเข้าทับในเรือนตัวเอง คือในราศีกันแล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของสุขภาพของคุณนะ กระทั่งความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน คุณต้องเตรียมพร้อมควบคุมตัวเอง กายใจตัวเองดีๆนะคะ การที่เกิด นิวมูน ขึ้น การเริ่มต้นใหม่ในเรือนที่ สิบสอง มันเป็นมุมอับนะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะเลือกใช้ในช่วงของตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาทั้งเดือนนะ อาจารย์บอกต่อไปเลยนะคะ ก็ meditation อยู่กับตัวเองนะคะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น ลองพูดกับตัวเองสิ คุยกับตัวเองสินะคะ แล้วก็ลองเอาเรื่องของ เซนส์ ความรู้สึกนะ เอาเข้ามาใช้มากกว่าตรรกะเหตุผลหน่อย ลัคนาราศีกันเป็นราศีของคนที่เขาเรียกว่ารวยมากที่สุดในโลกอะนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในโลกนะคะ เพราะว่าชาวราศีกันย์เป็นธาตุดินทำได้จริงมุ่งมั่นนะ แต่มักจะยึดติดกับตรรกะเหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์และความรู้สึกหรือเซนส์ของตัวเอง หลายๆคนมีเซนส์แต่ไม่กล้าใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ เอาละมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องใช้เซนส์ของตัวเองด้วยในการเข้ามาดำเนินชีวิตนะฮะมาดูนะฮะแล้วคุณก็จะเจอกับเรื่องราวที่มันเป็นคำตอบ ได้คำตอบในเรื่องบางเรื่องที่คุณหามานาน ที่คุณใช้เหตุผลเท่าไหร่คุณหาไม่เจอ แต่แค่คุณใช้เซนส์กับมัน คุณใช้อารมณ์และความรู้สึกกับมัน คุณก็จะเจอสิ่งนั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น The Judgment กับ Hierophant สองใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกในเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของตรรกะอารมณ์ความรู้สึก Six Sense พลังงานนะพลังงานจากจักรวาล คุณจะนับถืออะไรก็ตาม คุณจะเชื่ออะไรก็ตาม อาจารย์ขอใช้คำว่าจักรวาลแล้วกัน มันเป็นสากลสุดแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ย เจ็ด เจ็ดถ้วยบ่งบอกขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นการตอกย้ำจักรวาลกำลังถามคุณน่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ใครก็ตามที่มีความผิดเพี้ยนในใจ มีความคลางแคลงในใจ มีความสับสนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง จักรวาลกำลังบอกให้คุณเนี่ยย้อนกลับมาพิจารณาตัวเอง แปดถ้วยนะคะ ถ้วยทั้งแปดใบเนี่ยนี่คือตัวคุณเนาะ ผ้าปิดอยู่ใบที่เจ็ด หมายถึงการที่คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใบที่เจ็ดเนี่ยมันคืออะไร ผ้ามันคลุมอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องตามหาสิ่งนี้ให้เจอค่ะ เปิดผ้านั้นออกซะ แล้วดูว่าจริงๆตัวเองต้องการอะไร เฮ้ย คุณทำงานอยู่ทุกวันนี้คุณต้องการอะไร คุณใช้ชีวิตทุกวันนี้คุณต้องการอะไร คุณทำเพื่ออะไรจริงๆแล้ว นะคะ แล้วลองเปิดตัวเอง เปิดตา เปิดหู เปิดใจดู แล้วมันก็จะส่งผลที่ดีกับคุณได้เช่นกัน โอเค อาจารย์เอากำลังใจช่วยนะคะ อ่า ทีนี้ในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการเรียน การเดินทาง หรือเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆ ก็ต้องเอ่อระวังไหม ถามว่าระวังไหม ระวังไว้ก็ดีนะ ถ้าคุณต้องต้องเดินทางนะคะ ถ้าคุณต้องเดินทางไปร่ำไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพราะอิทธิพลของดาวเสาร์ square กับอังคารอยู่นะ เสาร์ square อังคาร อังคารกุมยูเรนัสเอ่อยูเรนัสกุม อังคารยูเรนัส แล้วก็ราหูกุมกันเนาะ เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนลักษณะพรหมลิขิต fated นะฮะ โชคชะตา อะไรต่างๆ เอาเป็นว่าในเรื่องของการเรียนและถ้าเกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วย อะไรก็ตาม ถ้ามันจะเกิดในเดือนกรกฎาคม อาจารย์อยากให้คุณคิดว่ามันเป็น fated นะคะ F A T F A T E D เนาะ fated โชคชะตานะคะ มันจะเกิดขึ้นเพราะโชคชะตา นั่นหมายถึงสิ่งที่มันโดนลิขิตไว้แล้วมันย่อมเกิดนั่นเอง เวลาที่มันเกิดขึ้นน่ะ อาจารย์ได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งเนาะ คนเราอ่ะ มันจะมีสองสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วคนเรามักจะบอกว่า มักจะถามว่ามันเกิดขึ้นจากโชคชะตา เวลาเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งมันเกิดขึ้นน่ะ คนมักจะถามว่าอาจารย์มันเกิดจากโชคชะตาของหนู หรือมันเกิดจากตัวเราเองที่กระทำ โชคชะตา fated free will คือการที่เจตจำนงอิสระนะคะ F R E E W I L L free will นะคะ หรือเจตจำนงอิสระของตัวเรา คนจะสงสัยว่ามันเป็นโชคชะตาหรือเจตจำนงอิสระอาจารย์จะบอกว่าทั้งหมดทั้งสิ้น มันจริงๆแล้วมันแฝงอยู่ในคำว่า free will หรือเจตจำนงอิสระของเรา โชคชะตามันทำให้เกิดก็จริง แต่เจตจำนงอิสระของเรานี่แหละ มันจะเป็นเน้นย้ำว่าทำให้เกิดสิ่งนั้นแล้วมันจะสานต่อยังไง อาจารย์ยกตัวอย่างนะ อาจารย์เนี่ยเอ่อได้ไปเที่ยว มีเพื่อนอาจารย์เนี่ยมารับอาจารย์ที่บ้านเลย เพื่อจะไปนั่งชิลไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ไม่ออกจากบ้านกลางคืนนานมากแล้วนะคะ คืนนั้นอาจารย์ก็เพื่อนมารับอาจารย์ก็ตัดสินใจไป อาจารย์ใช้คำว่าตัดสินใจไปนะ แล้วอาจารย์ก็ไปติดเชื้อโควิดจากสถานที่แห่งนั้นแหละมานะคะ ซึ่งทั้งที่อาจารย์แค่ไปนั่งทานอาหาร แต่วันนั้นถ้าเกิดอาจารย์ไม่ตัดสินใจไป อาจารย์ก็อาจจะไม่เจอกับเหตุการณ์นี้ก็ได้ เพราะว่าพอรุ่งเช้าขึ้นอาจารย์ก็ไม่สามารถทำงานที่วางแผนไว้ได้เลย เนื่องจากว่าการตัดสินใจหรือ free will ของอาจารย์วันนั้นเป็นคนเลือกเอง ทั้งที่ชะตาลิขิตอะก็ลิขิตให้เพื่อนอาจารย์มารับนี่แหละ แต่อาจารย์มีสิทธิ์จะปฏิเสธได้ไง อาจารย์ไม่ได้บอกว่าเพื่อนอาจารย์ผิดนะ แต่อาจารย์กำลังบอกว่าเราอยู่ที่เราเราตัดสินใจ free will คือสิ่งสำคัญมากๆในการลิขิตว่ามันจะเป็นไปยังไง โอเคมะ คุณลัคนาราศีกันย์ก็เหมือนกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะออกทะเลไปไกลนะ อาจารย์ต้องการจะพูดเรื่องนี้ เดี๋ยวค่อยไปเน้นย้ำเรื่องของ free will เจตจำนงอิสระ เรื่องของเฟเตชะตาลิขิตในคลิปอื่นๆนะ อาจารย์ตั้งใจจะทำให้มันหลากหลายมากกว่าคลิปประจำเดือนละ แล้วก็จะมีการ plan ตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาอาจารย์ก็ติดงานภารกิจยุ่งยากต่างๆ ซึ่งอาจารย์ก็มองแล้วว่ามันเกิดจากตัวอาจารย์เองนี่แหละที่เรา manage ได้ไม่ดีพอนะอ่ะค่ะ ต่อไปในเรื่องของครอบครัวล่ะ ดีไหมดีสี่นะ เกิดฟูลมูลในเรือนที่ห้าขึ้น ถ้าคุณมีลูกอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้ไปเกี่ยวพันกับเด็กๆมากขึ้น กลับไปหาลูกๆของคุณมากขึ้นนะคะ มีการอยู่กับลูกได้มีความบันเทิง รื่นเริง จัดปาร์ตี้สังสรรค์กับเด็กๆมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนที่อาจารย์บอกคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆก็จะดี พ่อแม่จะเห็นอะไรในตัวลูกชัดขึ้นนะคะ ตัวลูกเองก็จะเข้าใจพ่อแม่ชัดขึ้นด้วย อาจารย์ถือว่าถ้าคุณเป็นลัคนาราศีกันย์ที่มีครอบครัวมีลูกแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการ make up ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเด็กๆ หรือคุณกับบริวารก็ได้ ในเรื่องของการงาน ถ้าเป็นบริวารของคุณก็ได้เช่นกัน โอเค เอาล่ะ ยืดเยื้อแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับการรับพลังงานในเดือนต่อๆไปที่กำลังจะถึงวันเกิดคุณนะฮะ เพราะฉะนั้นเปิดตาเปิดหูเปิดใจเปิดพลังงานความรู้สึกตัวเองนะ ใช้ความรู้สึกให้มากกว่าเหตุผลหน่อย ชาวกันย์นะคะ อาจารย์ฝากไว้นะ เอาล่ะคอมเมนต์คุยกับอาจารย์ได้นะ อยากสอบถามอะไรก็คุยเข้ามาได้นะคะ ทักทายพูดคุยกันได้ วันนี้ลาไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายไวๆเหมือนอาจารย์นะ <laughs> ขอบคุณมากเลยลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ